โอ้โห สวย
โอ้ ไปนอนได้แล้ว มันดึกแล้ว
อะไรกูดูบอลอยู่แล้วกูเลยแป๊บนึงได้ไหมอ่ะแป๊บนึงไหม เฮ้ยลูกโทษ
ไอเคล
โอ้โหจบเลยครับ
มึงจะนอนยัง ฮะ
อีกสักครู่หนึ่งครับ
สักครู่นะถ้ามึงไม่นอนโดนมึงโดนแน่
เปิดเปิดแล้ว
ไอเคล
ซาโช ซา
เวลามึงยัง
ซาโชยิงไอ้โอ้
เอ้ย
จะนอนหรือยัง
ไม่เว้ยคนกำลังสนุกนะ
เออจะอะไรนักหนาวะ
ได้ได้ได้
ยุงเยอะจังเลยวะ
ผมไม่เยอะได้ไงเรานอนนอกบ้านเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงมึงอยากดูบอลกันนะ
เอาเอ้ย
อะไร
โอ้โห เฮ้ยเต็งเต็งอย่าเพิ่งปิดเอ้ยอย่าเพิ่งล็อกโอ้โอ้ไม่นะโอ้ เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยเรามีวิซีเพียวน่าจะน่าจะได้ไม่โสมกินไปเพื่อนเออ เอานอนนอกบ้านเลยคืนนี้